ดีทุกคน วันนี้เราจะมาเล่น The Win กันนะนี่แบบนี้เลยเห็นปะ ที่เป็นเรื่องผู้หญิงนะผู้หญิงที่เป็นแบบชุดสีเขียวๆใช่ปะทีนี้ก็กดเข้าไปเลย กดเข้าไปเลย เหนื่อยมากเลยเพราะว่าเมื่อกี้เราออกไปด้านนอกมา นี่ค่ะเหนื่อยเลยเราไม่ต้องกด skip นะก็แค่รอให้ reload กด play เดี๋ยวเราขอกดอันนี้ออกก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวมันรำคาญ โอ้โหเสียงดังมากเลยค่ะอีสับ วันนี้เราจะมารีวิวตัวละครแต่ละตัวกันนะ ก็จะเริ่ม ตัวละคร ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นนางเอกของเราบูมนะถ้าใครเคยดูอย่าลืมกดไลค์มาให้ด้วยนะ นี่ก็คือเป็นบูม ก็เป็นแบบ ใส่ชุดแบบธรรมดาพวกนี้แล้วก็เป็นแบบร่านดีกับร่าน ไม่ดี นี่แล้วก็มี Enchanted ปะ ใช่ Enchanted วิลลี่วิน ฮาโฮริเซนิต บูมิสกับ ไม่รู้อะไรอันสุดท้ายไม่รู้แต่ที่ทุกคนแต่นี่คือเป็น VIP เราเติมตังค์ไม่ได้ อันนี้ก็คาร์มิชส่วนอันนี้ไม่รู้อันนี้ก็ไม่รู้อันนี้ก็เป็นไซนิตมา แต่เขาบอกว่าอะไรไม่รู้ก็อะไรไม่รู้ทุกคนอะไรมาดูกันเลย skin แรกก็เป็น skin เริ่มต้นที่ดี ที่แรกนะ skin ที่สองเอาอันนี้เป็น skin แรกดีกว่า skin ที่สองก็เป็นตอนที่ ก็เป็นชุดนอนละมั้งใช่ปะ ชุดนอนเหรอคะใช่ชุดนอน เฮ้ยอันนี้คือ skin ของ นอน อันนี้เป็นชุดตอนที่ได้บูมมิ ของบูมคนแรกนะเนี่ย คือมันบินได้ด้วยแต่ไม่คิดว่ามันจะบินได้นะบินไม่เห็นได้เลยแค่นี้มันโดดได้ด้วยเหรอไหน เห็นที่สาม เอาโดดดิเอาไม่เห็นได้เลย เฮ้ยไงโอ้ยหาจานจังหวะ เอา เฮ้ย เสียไปแล้วนะ เดี๋ยวเราก็เข้ามาอยู่ตรงนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นชุดบูมแรกของบูมิดนะ แล้วคือปีกมันบินได้ด้วยแต่บินไม่ได้ก็ไม่รู้ มา skin ต่อไปก็เป็นตอนที่ แปลงร่างนะแต่เราดูก่อน โอ้ยซูมก่อนโอ้ย มา นี่คือเป็นชุดแปลงร่างครั้งแรกของบูมเหมือน ของ บูมนะ นี่คือปีกนะ ปีกก็จะเล็กๆ มี ขอบเป็นสีเหลืองๆแล้วก็มีต้นน่ะต้น นั้นเป็นสีฟ้าๆแล้วด้านในก็จะเป็นสีฟ้าอ่อนอะ ด้านล่างก็จะเป็นสีฟ้าอ่อนเหมือนกันด้านล่างตรงปีกมันอะ เวลาหันแล้วมันจะมีเอฟเฟกต์สีทองแต่เมื่อกี้เราหยิบเห็นมีสีฟ้าแบบได้ไง สีฟ้าหรือสีเขียวก็เราก็ไม่รู้นะน่าสีฟ้าแหละ เฮ้ยเขียวอะเขียวเขียวอ่อนฟ้ามันอะ ตัวเดอะวิงก็จะมีบน ต้นหัวของเดอะวิงก็จะมีเป็นคล้ายๆเหมือนเป็นมันกุดนะ แล้วก็จะมีนี่เห็นไหมอะไร อะตรงกลางที่เป็นสีเหลืองๆแล้วก็มี เป็นชุดสี ฟ้านะแล้วก็มีเพชรเพชรเพชรอยู่ด้วย รองเท้าเดอะวิงก็จะเป็นรองเท้าส้นสูงนะ ก็ไม่ได้สูงนะมันก็ไม่ได้สูงมากนะ ก็เป็นแบบรองเท้าธรรมดาเป็นรองเท้าส้นสูงสีฟ้า เวลาวิ่งก็ไม่ล้มด้วยเลื่อนก็งงเหมือนกันเขาใช้อะไรก็ถามพี่แล้วพี่ก็รู้แต่ว่าตอนนี้มันนานแล้ว นี่คือสเตล่านะเนี่ยอันเนี้ยที่ยืนอยู่เนี่ยนี่คือสเตล่า เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันเรื่องนี้กันทีหลังเนาะมาเดี๋ยวเรามาดูนี่คือเกาะกับตัน ก็จะเป็นรูปหัวใจนะ แล้วก็เวลาบินมันก็จะมีเป็นแบบ เป็นไฟอยู่ด้วย ดูอะ ตอนเดินก็มีเหมือนกันดูแต่ว่าจะมีแสงที่พื้นด้วยนะแต่ตอนบินอาจจะไม่มีเพราะว่าเราไม่ใกล้พื้นนะ ต่อไปก็เป็นอันนี้ มันเป็นอันเดียวกันกับอันสุดท้ายอ่ะ เห็นไหมมันก็จะเป็นแบบเดี๋ยวเราให้ดูอีกครั้งนะแป๊บนะรอก่อนมันต้องรอดูก่อนรอ มันก็จะเป็นแบบเอฟเฟกต์ไฟก็มีหัวเป็นรูปหัวใจมาอันนี้ ก็ อันนี้ตอนที่ไปเจอ แฮร์รี่ ไม่รู้ชื่อลืมชื่อแล้ว ชุดนอน แล้วอันนี้ก็จะเป็นแป๊บนะ เป็นชุดตอนที่ บูมมีพลัง บูมมีพลังอะไรนะลืมแหละไม่เป็นไรช่างเถอะก็เป็นชุดต่อ อันเดียวกับบูมจะให้เป็นสีฟ้านะ ต่อไปก็จะเป็น นะ เป็นอันเนี้ยเป็นชุดเป็นแปลร่างคันแรก ปีกก็จะเหมือนคล้ายๆเหมือนบูมแต่แค่มันมี3แฉก ตอนแรกมันก็จะเป็นเหมือนกันเลย มีสีฟ้าเข้มอยู่ด้านในมีสีฟ้าอ่อนอยู่ด้านนอกแล้วก็มีขอบเป็นเหลืองๆแต่ว่าจะมี3แฉกส่วนผมของสเตลล่าก็เป็น แบบนี้นะมาจุดสองข้างชุดก็จะเป็นสีส้ม โอเคเวลานี่ก็จะเป็นสีส้มนะ รองเท้าก็จะเป็นรองเท้าแบบ เหมือนของบูมแต่แค่มันยาวขึ้นมาหน่อยอะ ต่อไปก็มาดูกัน มา โล่ก็เหมือนเดิมแต่ว่าแค่มันเปลี่ยนไป นี่เป็นดาวไว้แสบตาแสบตาแสบตา แป๊บนะอึ๊บ มันก็จะเป็นรูปดาวแล้วก็มีเอฟเฟกต์เป็นดาว นี่ ตอนเดินก็มีเป็นดาวเหมือนกัน นี่มันเป็นรูปดาวนะส่วนเรื่องแสงแสบตามากต่อไป ก็คือฟอร่า แรกก็เหมือน แบบ เป็นฟอร่า skin เริ่มต้นอะแล้วก็ค่อยๆกลายเป็นอันนี้เป็นชุด ตอนที่เป็นพลังอะเหมือนเดิมแต่แค่เป็นแบบเปลี่ยนไป นี่ก็เหมือนกันตอนที่ไปหา fairy พืชเฮ้ยใช่ดิ fairy พืชไม่ใช่ fairy พืช fairy สัตว์ fairy สัตว์ส่วนนี้ก็ชุดนอน คือดูใส่รองเท้าแตะด้วยเฮ้ยคือนี่ถึงเตียงเหรอมันคล้ายๆหมาป่าในตอนหนังอะ ต่อไปก็คือ ก็เหมือนเดิมแหละเป็นชุดเดิมๆอะเหมือนเดิมแต่ว่าแค่เป็นเปลี่ยนเป็นสี ต่อไป สีคอ สร้อยคอ ต่อไปก็คือตอนแปลงร่างของเดอะวิงคันแรกนะทุกคนเดี๋ยวเรามารีวิวต่อด้วยนะแต่ว่าเราต้องไปดูรองเท้ามาใหม่ นี่ก็คือเป็นชุดของฟอร่านะและปีกก็จะเป็นไม่เหมือนของบูมเลยของสเตลล่านะ นี่เวลานั้นก็จะมีเอฟเฟกต์เป็นเขียวๆกับชมพูชมพูด้วยก็อาจจะไม่เห็นทั้งหมดเลยเห็นปะ โอเค ส่วนที่ปีกแบบนะที่ปีกก็จะเป็นแบบเขียวๆขอบๆเป็นเขียวๆเข้มๆหน่อย ส่วนชุดก็จะเป็นแบบนี้นะมีสร้อยคอสีเขียวติดกับดอกไม้สีชมพูอ่อน แล้วก็มี ตรงกลางนะเห็นไหมเป็นสีชมพูอ่อนกับสีชมพูเข้มอยู่ด้านนอกแล้วกระโปรงก็เป็นชมพูอ่อนเหมือนกันส่วนรองเท้าก็เป็นรองเท้าเหมือน ของบูมเลยของบูมมันขึ้นมานิดนึงของฟลอร่ามันลงไปอ่ะ ก็เหมือนเดิมแหละอ่ะเดี๋ยวเรามาดูโล่ เฮ้ยจะตายแล้ว คนไปตอนแปลงร่าง ก็จะเป็นแบบรูปดอกไม้ส่วนเวลาทำแบบนี้ก็จะมีเอ็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเอฟเฟกต์อะเอฟเฟกต์ดอกไม้เออ ก็จะมีเอฟเฟกต์เหมือนกันแต่ว่าแสบตาเพราะว่ามันเห็น ของก็มีเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ดู ต่อไปก็เป็น มิวซ่าอะไรเนี่ย มีคนมาโจมตีเหรอไม่ใช่ อันนี้ก็ อีบ้าเอ้ยทุกคนเราอ่านดาวมา มิวซ่าเริ่มต้น แต่ไม่รู้ว่ามีแบบมัดจุดบอกไม่มีก็เป็นตามแบบ นี้นะ มัดจุดกับมีแบบ มัดจุดเนี่ย แบบมัดจุดสอนข้างแบบนี้ ส่วนอีกแบบนึงก็จะเป็นชุดอะชุดตอนที่ไปหา fairy ตอนที่เมื่อ เป็น fairy ตอน หา fairy สัตว์ อันนี้ก็เป็นชุดนอนนะเหมือนเดิมชุดนอนเออใช่ชุดนอน ส่วนอันนี้ ก็ชุดเหมือนเดิมแหละตอนที่ ตอน ก็เหมือนเดิมแหละแต่แค่เปลี่ยนสีก็คือปีกเป็นสีม่วงมีต่างหูสีทอนจุดมีด้านบนเป็นจุดๆอยู่บนตอนหูแล้วก็มีอะไรห้อยลงมา แล้วกระโปรงก็เป็นสีส้มแล้วก็ขอบๆก็จะเป็นสีม่วงรองเท้าก็เป็นสีม่วงเหมือนกันแต่เป็นสีม่วงอ่อน มาต่อไปก็เป็นของ ใครนะ ของมิวซ่าเหมือนเดิมแหละ ก็เป็นการทุกคนสงสัยว่าทำไมดูทุกคนดูตรงนี้นะทำไมเมลซ่ามันมีเนี่ยมีสองแบบเพราะว่าตอนแรกอะเมลซ่าเขาจะเป็นแบบนี้แหละเขาเป็นแบบนี้ใช่ปะแล้วเขาก็จะย้อนกลับไปอีก ย้อนกลับไปอีก มันก็จะเป็นแบบเนี้ยเป็นแบบ มัดจุดอะทุกคนต้องไปดูเองนะคะว่าขี้เกียจไม่ปาดเฮ้ยลืมบอกปีกเลย ปีกก็จะเป็นแบบมีแบบสี่ขีดด้านบนแล้วก็ด้านบนแล้วก็ด้านล่างสองอัน ส่วนปีกก็จะเป็นสีฟ้ามันขอนบูมเลยอ่อนๆอ่อนๆแล้วก็ตอนเห็นไหมด้านตอนปลายๆอ่ะ มีสีอะไรว่า ไม่รู้ว่า เออใช่เป็นสี เหมือนผมมิวซ่าแค่อ่อนกว่าเดิมอุ้ยมันทำอะไรตรงนี้วะ อ่ะอันนี้แต่ว่ามันมีสอนแบบทุกคน ดูมันจะเป็นแบบมัดจุดสอนข้างกับมัดจุดแบบปล่อยผมมันมา อ่ะต่อไปก็ เพนด้านั่นเอง skin แรกก็คือเหมือนเดิมเลย ก็ตอนแปลงร่างแหละขั้นแรก skin ที่สองก็เหมือนเดิม ตอนแปลงร่างขั้นแรกกับบูมนะ นี่เป็นแบบนี้ ต่อไปก็เป็น ชุดนอนเหมือนเดิม ก็เหมือนเดิมแหละตอนที่พูดไปของสเตลล่าบูมแล้ว ว่ามิวซ่าจุดจบนะทุกคนก็รู้ไปตอนไปหาแฟรี่สัตว์ก็คือไปหาคนเนี้ยเนี่ยคนเนี้ยผมชมพูชมพูเนี่ย ต่อไปก็คือ ชุดนอน ชุดนอนก็เป็นแบบนี้นะ แต่ว่าไม่มีรองเท้านะแต่เป็นแบบนี้เลย อ่ะ นะหาตัว เฮดน่าไม่เจอ ต่อไปก็เหมือนเดิมแหละแต่แค่เปลี่ยนไป เปลี่ยนตอนที่ปีเป็นสีฟ้า ตอนมีสร้อยคอเป็นสีชมพูจุดๆนะแล้วก็มีต่างหูเป็นแบบ สามเหลี่ยมแล้วก็มีเป็นน้ำจุดๆด้วยนะ แล้วก็มีกระโปรงเป็น เสื้อกระโปรงเป็นสีเขียวตรงเส้นเป็นสีฟ้าอ่อนนะส่วนตอนที่มันเป็นกระโปรงฟ้าฟ้าก็คือเป็นสีฟ้าอ่อนเข้มๆหน่อยรองเท้าก็เป็นสีฟ้าเหมือนกัน ต่อไปก็เป็นการแปลงร่างของเฮดน่านะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ เอา ไม่สิ <coughs> ก็จะเป็นแบบนี้ นะก็จะใส่หมวกมีไอจุดๆอยู่บนหัวเห็นปะสีเขียวๆแล้วก็มีผมปล่อยลงมาด้านหลังก็จะเป็นปีกนะเป็นแบบนี้เป็นแบบ เขียวๆอ่อนๆตรงกลางแล้วก็เป็นขอบสีเขียวแบบเรืองแสงตรงกลางก็มีอัญมณีสีเขียวอยู่ เสื้อก็เป็นสีม่วงปิบวับปิบวับแล้วก็มีแขนเป็นสีฟ้าเพราะว่ามันเป็นแขนยาวรองเท้าก็จะเป็นรองเท้ายาวๆเลยแต่ว่ายาวขนแต่ว่าสั้นแต่ว่าสั้นกว่าสเตลล่านิดนึง นี่ก็เป็นรองเท้านะเป็นรองเท้าส้นสูงเหมือนกัน แต่ว่าที่เปลี่ยนไปก็คือปีกมันจะเป็นแบบนี้ใช่ปะตอนวิ่งขึ้นไปมันก็จะเป็นแบบนี้ เรามาดูกันก็จะเป็นแบบสามเหลี่ยมเหมือนกันอ่ะเอ้ยสามเหลี่ยม1 2 3 4สี่เหลี่ยมนะเพราะว่ามันมีแบบผุบขึ้นมาด้านล่างเห็นปะเหมือนดาวอ่ะแล้วก็มีสีเขียวๆขีดๆแล้วด้านในก็จะเป็น โอ้ยเป็นสีเขียวอ่อนเหมือนกันแต่แค่มันเส้นเล็กเกินไปเลยมันไม่เห็นเท่าไหร่ก็จะเป็นแบบนี้นะอุ้ยลืมไปบอกเลยเอฟเฟกต์แล้วเราไม่เห็นเอฟเฟกต์นะคะดูก่อน เอฟเฟกต์ก็จะเป็นแบบสีเขียวๆแล้วก็ที่โล่ป้องกันอุ๊ยโล่ป้องกันก็จะเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้นะเวลาเดินก็จะเป็นเทคโนโลยีแบบนี้นะ ตอนนี้ก็เหมือนเดิมเลยมันก็เหมือนเดิมให้เปลี่ยนไปดู เป็นเทคโนโลยีทุกคน เราต้องขอโทษด้วยเพราะว่าเมื่อกี้เราลืมรีวิวอันนี้ของมิวซ่าเป็นที่ป้องกันแล้วมาดูกันก็เหมือนเดิมไงแบบนี้ เป็นแบบ ดนตรีเอ้ยลืมโทษทีทุกคนเราเคยลืมรีวิวแล้วโทษทีพอดีอาจจะละเมอหน่อย เราไม่รู้ว่ารีวิวไปหรือยังเราจะรีวิวไปแล้วแหละอะ skin นี่ก็เหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมตอนที่พูดไปตอนแรกเลยค่ะเหมือนของทุกคนนะเหมือนของบูมสเตล่าฟอร่าเฮดนา มิวซ่า อะ เห็นทุกคน ต่อไปก็จะเป็นแปลงร่าง ร่างของ ใช่ นี่คือโล่ป้องกันมันจะเป็นแบบเอฟเฟกต์เป็นคลื่นๆแล้วก็เป็นวงกลมเหมือนกันอะ ส่วนตอนปล่อยพลังก็เป็นแบบนี้เป็นแบบคลื่น ก็เป็นแบบคล้ายๆเหมือนกับน้ำแข็งหน่อย ต่อไปก็เป็นแฟรี่ซัดนั่นเอง สกินตอนแรกก็เป็นแบบนี้แหละ นี่นะ แล้วก็ตอนแปลร่างเป็นแบบเป็นหวีวิงนะ โล่ป้องกันก็จะเป็นแบบนี้ เป็นสีเขียวๆแล้วก็มีผีเสื้อกับเท้าหมานะ มันก็เป็นวงกลมสีเขียวโอ๊ยไอ้บ้าเอ้ย มาดิ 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 มาดิแม่จริงก็มาดิ แล้วขอบินหนีก่อนนะอ่ะเข้ามาในโรงเรียนมาโรงเรียนจะมีคนเดินไปโหจะต่อสู้อยู่บนนั้นอยู่เลยบาทอก็มา รีวิวเหมือนเดิมมา อันนี้ก็จะเป็นรองเท้า ก็เป็นแบบมือแหละมีถุงมือข้างซ้ายแล้วก็มีมือโผล่มาแล้วก็มีรองเท้าสีเขียว รองเท้าส้นสูงเหมือนกันแล้วก็มีเสื้อเป็นเขียวบิ๊บแป๊บแล้วก็มีไอ้เขียวเขียว เขียวเขียวอ่ะเขียวอ่อนๆอ่ะที่เป็นสายๆอ่ะ คือขอกำปนกางเกงก็ไม่รู้นะก็น่าจะกระโปรงแหละกระโปรงกางเกงแล้วมีทุกคน ตอนอยู่ด้านล่างของแฟรี่สัตว์คืออะไรระหว่างกางเกงกับกระโปรงอย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะ ทุกคนมาเลยไปกันต่อปีกก็โอ้โหปีกอลังการเวอร์เหงื่อวานโอ้โหมาแล้วอ่ะรู้สึกเบื่อแล้วนะ ก็จะเป็นแบบคล้ายๆเหมือนไม้แล้วไม่ใช่ทุกคนเห็นปะที่เป็นม้วนๆอ่ะที่มันแซวออกมาแล้วก็มีไอ้ม้วนๆเสียบอยู่ แล้วก็ทุกคนก็จะเห็นนะมันเป็นปีกขอบๆเป็นปีก ออร่าสีเขียว ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสีชมพูส่วนออกขอบๆนิดนึงอ่ะ เป็นสีเขียวอ่อน ส่วนตอน กลางก็เห็นเป็นสีชมพู อ่อนชมพูที่วิบวับวิบวับ แล้วก็มีเส้นสีม่วนๆที่มันทะลุออกมาเห็นปะเนี่ย ที่มันเสียบม่วนๆอยู่อ่ะ กลมๆม่วนๆเราไม่รู้รีวิวเหมือนกันอ๋อขาวๆเขียวๆเห็นป่ะตอนเม็ดๆอ่ะเป็นเม็ดก็สีเขียวเหมือนกันมีวิบวับด้วย ปีกด้านล่างก็เหมือนกันเลยแค่มัน มีสีป่ะมันมีหกแฉก ต่อไปเราก็จะไปดู ต่อไปเราก็จะไปดูที่ป้องกัน เอาที่ป้องกันลืมไปแล้วค่ะโทษทีต่อไปก็เป็นตัวขลอน แฟรี่อะไร แม่เดฟฟี่เดฟฟี่คนนี้เดฟฟี่ ส่วนนี้ก็ตอนที่บูมมีพลังไซนิตของกับเพื่อนๆของบูม และเดฟฟี่ก็คิดได้แล้วก็มีพลังเดิมไซเลนิตเหมือนกัน เลยกลายเลยมีพลังไซเลนิตแบบนี้นะ แต่ไม่รู้ว่าลมน้ำมันจะเปลี่ยนสีเลยเราไปดูกันไหม ทุกคนเราไปดูกัน เพราะว่าปกติลมน้ำเขาจะเปลี่ยนสีแต่ไม่รู้ว่าผมเดฟฟี่มันจะเปลี่ยนสีไปด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกัน ทุกคนคิดไหมว่าผมเดฟฟี่จะเปลี่ยนเป็นสีอะไรอย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะ เดี๋ยวเราจะลงน้ำไปเลยนะ3 2 1 0ผมสีอะไรอะไม่มีสี ผมเดฟฟี่ไม่มีสีนะแต่ของเดวินมีสี ตอนนี้เราต้องหาที่สว่างสว่างก่อนนะ ตอนนี้มันเริ่มมืดแล้วมากเลยดูดิ ทุกคนถ้าใครอยากเล่นแบบนี้ก็พิมพ์ว่า fairy แล้วก็เลื่อนไปด้านล่างเนี่ยก็เจอเองนะรูปภาพก็เหมือนที่เราเคยบอกเลย อ่ะ ต่อไปก็จะไปดูที่โลกวันจันทร์กัน ก็จะเป็นแบบนี้สักกะสักกะสักกะ ก็จะเป็นแบบคล้ายๆตอนเดิมมันไม่รู้เป็นรูปอะไรทุกคนถ้าเป็นรูปแบบ ทุกคนเห็นปะรูปเป็นรูปอะไร ทุกคนรู้อย่าลืมบอกด้วยนะ เราไม่รู้เลย อาจจะให้คอมเมนต์เยอะหน่อยเพราะว่าเราไม่รู้จริงๆ ก็จะเป็นเอฟเฟกต์เป็นคล้ายๆเหมือนไฟหน่อยแต่ไม่ใช่ไฟอะเหมือนแสงอะ ส่วนก็จะเป็นวงกลมเหมือนกัน ส่วนพลังก็เหมือนกับอันนั้นแหละ ส่วนเวลาปล่อยก็เป็นวงกลมเหมือนเดิมอะ ต่อไป ต่อไปก็หมดแล้วนะต่อทุกคนไปเจอกับวิดีโอหน้านะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย ทุกคนอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ บ๊ายบาย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย